วันนี้ก็เอาแนวทางมาฝากเช่นเดิมนะครับ ก็จะเป็นรอบดึกนะครับ สำหรับดาวโจนส์ช่วงนะครับข้ามคืนวันที่ 7 แล้วก็ที่ 8 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ ในช่วงของการทราบผลรางวัลนะครับ ก็จะอยู่ที่ นะครับดาวโจนส์ VP เที่ยงคืน 30 นาทีนะครับ แล้วก็ ดาวโจนส์ปกติจะอยู่ที่ตี 3:30นะครับ นะเอามาฝากพี่น้องสมาชิกที่ต้องการจะทราบผลหุ้นดาวโจนส์หรือว่าคนที่ชอบลุ้น นะครับผลหุ้นดาวโจนส์ในค่ำคืนของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ นะก็ได้เลขเด่น 2 ตัวนะครับ คือเลข 5 กับเลข 4 นะครับ ชุด 3 ตัว 549 049 แล้วก็ชุดเด่นเน้นฟันเจาะ 6 ตัว 6 หางนะครับ เลข 95 50 49 48 64 แล้วก็ 58 นะครับ เอามาฝากพี่น้องสมาชิก นะที่ติดตาม <coughs> ดูข้อมูลเป็นประจำทุกวันทุกรายการนะครับ นะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ นะได้ตัวเลข คือเลข 5 กับเลข 4 นะครับ เป็นเลขเด่นส่วนชุดสำรองนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ นะครับ ชุดสำรองก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ สามารถ เข้ามาดูนะครับ เปรียบเทียบกับตัวเลขที่เราชอบได้นะครับ ส่วนชุดเด่นเน้นฟันเจาะ นะก็จะเป็นตัวเลขที่คัดมาพิเศษนะครับ เป็นเลข 9 หาง นะครับ 4 8 6 4 5 8 4 9 5 0 แล้วก็ 95 นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับการนำแนวทางเด่นๆเด็ดๆมาฝาก แล้วก็เพื่อจะได้รับชมข้อมูลใหม่ๆ เป็นประจำทุกวัน นะครับ ทุกรายการก็ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ